สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสิบหกใบหนึ่งครับสิบหกมิลใบหวายหินใบยาวเมตรสิบเอ็ดคันเมตรแปดสิบทรงกทมครับ ก็เขียงครับ แม่หลุดมือมันเลย หลุดมือพุ่นนะครับตกอยู่พุ่นมันเลย ตด ตด มานี่ ยังให้ยายแหลมยังไปเอาธนูไอ้พลอยเนี่ย เดี๋ยวประตูเล็กไม่ไม่ไม่ไป อืมปกติไม่เป็นไร